ดีอ่ะ ชูนะครับอันนี้เป็นกระป๋องก้นตันนะครับ ไม่ใช่สิ เจาะรูตรงนี้1รูด้านบนแล้วก็ด้านล่าง4อันนี้เป็นฐานเฉยๆนะครับเราก็วางไว้โชว์ จะมาดูการทำงานของเตาแบบนี้ครับ นี่เป็นน้ำมันพืชนะ ชุบให้เปียกๆใส่ลงไป โป๊ะ นะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อ เพื่อที่จะทำการจุด ให้มันติด ปล่อยมันลงไปเองดีดีไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอย่างนี้ คอยสังเกตการทำงานของมัน ด้านล่างมีรูอยู่4รูนะครับส่วนด้านบนมีรูเดียว รู4รูข้างล่าง ดำไหมแรกๆมีดำครับนะ เดี๋ยวดูสังเกตมันไปเรื่อยๆ ดำมีดำหน่อย เอ้า ดำซะงั้นอ่ะ แล้วก็ มันยังดับอยู่ ดูการทำงานของมันไปเรื่อย เติมได้นะครับเติมน้ำมันพืชลงไป หยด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 รอโหลดหน่อยรออุณหภูมิ นิด เติมกระดาษลงไปเร่งให้มันขึ้น <laughs> มีอะไรไปตันรูมันหรือเปล่า ขาวจั่วเลย พัดพัดพัด มีอะไรไปตันมันไหม นี่มันกำลังเผาอยู่ โอ้โหควันท่วม มันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ ปกติมันจะขึ้นมาแล้วนะ ติดไฟแล้วเนี่ย เอามันขึ้นมาละมันขึ้นมาละ เอา เล่นไปเรื่อยๆ ไฟไม่ขึ้นอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรโน่ทำไมไฟไม่ขึ้นนะ อ่ะขึ้นละ <laughs> มันอาจจะมีกระดาษอ่ะมันลงไปแล้วมันไปบานข้างในครับ ขึ้นมาละไม่ดำละ <laughs> จริงๆไฟมันต้องขึ้นตั้งนานแล้วแต่ผมไม่รู้ว่า <laughs> ทำไมมันขึ้นช้าวะ แรงดีครับนะข้างล่าง4รู เป็นรูขนาดเนี้ย4รูนะครับนะ2มันร้อนนะ ข้างบนรูเดียวก็พอนะครับเป็นหัวเชื้อ เป็นหัวเชื้อให้ มีไฟด้านล่างนิดนึงนะเป็นหัวเชื้อให้มันติดนิดนึงให้มันขึ้นมาผสมอากาศ แรงครับนะบางนิดควันไม่ดำไม่ขาวนะแบบนี้ก็ มันแรงอ่ะมันแรงอ่ะ มันแรงแล้วแบบว่า คือก๊าซมันสีขาวอ่ะตอนแรกใช่ไหมมันจะมีก๊าซสีขาวกับสีดำอ่ะมันยังติดไฟได้อยู่อ่ะ คือมันผสมนิดเดียวแล้วมันก็ spark อ่ะ 1 2 3 4เผาไหม้ประมาณ3ครั้งแต่ว่า work อะดูจากการใช้งาน ไฟแล้วก็ก๊าซความยาวมันใช้ได้อะผมว่านะไม่ดำไม่ขาว เติมลงไปดูเติมไป1ช้อนโต๊ะ เราใช้ยี่ห้อ มรกตนะครับวันนี้เป็นน้ำมันปาล์ม ดูเมื่อกี้เพิ่งเติมลงไปนะครับ มันจะคลายก๊าซ สีขาว ครับ คลายก๊าซสีขาว แล้วมันจะมีเปลวไฟอยู่ข้างใน มีเปลวไฟอยู่ข้างในนะ เติมไปอีก เราอยากให้มันเร็วแล้วก็ คือมันเป็นก๊าซไง มันต้องรอข้างล่างรอแล้วไฟพุ่งขึ้นมาใช่ไหมอยากให้มันเร็วก็ยัดกระดาษลงไปหน่อยเร่งไปหน่อย วิสไม่ขึ้นเว้ย <laughs> ตุยตุยแล้วควันตุยตุยแล้ว ควันขึ้นตุยตุยแล้ว อิสตุยตุยแล้วอู้ส เฮล ขึ้นยังขึ้นยัง มีอะไรไปตันมันไหมนะอ๋อรู้ละเห็นละเห็นละมันมีกระดาษไปตันอยู่ข้างใน เห็นละเห็นละมันมีกระดาษไปตันรู จะทำยังไงดีเนาะ หาอะไรเขี่ยมันดีวะ ถ้าไม่เขี่ยมันจะขึ้นช้ามากเลย มันตันรูครับมันตันรู ขึ้นเลยมา ขยับมากไม่ดีเพราะเราซ้อนเดี๋ยวกระป๋องมันหล่น ขึ้นเลยนะ มีแรกๆมีดำแรกๆมีดำ มีอะไรไปตันมันหรือเปล่า